Hi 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 สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dujdow Channel นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงแกะแล้วลองเลยนะคะ ที่เราเนี่ยจะมาแกะของแล้วก็มาลองให้เพื่อนเนี่ยได้ดูกันจังๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีไอเทมใหม่นะคะ จากแบรนด์ถูกและดี ถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์เนี่ยทุกคนต้องแบบโอ้จริงด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังทางด้านนี้ นี่เลยจ้า แบรนด์นี้เลยนะคะกับ 4u2 เขาออก บลัชออน รุ่นใหม่ล่าสุดมานะคะ ชื่อรุ่นว่า Made by 4u2 วันนี้นะคะแล้วก็จะมาสวอตสีเพื่อนได้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมาปัดให้เพื่อนได้ดูกันด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอกำลังใจก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ นี่แน่คนละทีนึงนะคะ ไม่ต้องกด 2 ที เอาล่ะ ถ้าใครที่พร้อมแล้วนะคะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าจ้าสำหรับไอเทมใหม่ที่ออกมานี้นะคะ ก็คือ บลัชออน นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ออกมาให้เราได้เล่นทั้งหมด 2 เนื้อ 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกอันนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเนื้อ shimmer เนาะซึ่งความแตกต่างกันเนี่ยนอกจากเนื้อที่จะแตกต่างกันแล้วนะคะ เราจะให้ดูตลับของเขาก่อนนะว่าทางฝั่งของด้านเนื้อ matte เนี่ยตลับเขาเนี่ยจะเป็นตลับแบบด้านทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ แล้วก็มีชื่อสีอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บนี่เขาจะมีกระจกอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ลายของตัวที่เป็นเนื้อ matte นะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ โดยรวมแล้วตลับเนี่ยค่อนข้างจะมินิมอลนะคะน่าพกน่าใช้มากๆเลย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือรุ่น shimmer นะคะ ที่แตกต่างออกไปเลยเนี่ยตลับของเขาเนี่ยจะมีความใสนะเป็นแบบใสๆนะคะ สามารถเห็นเนื้อบลัชออนด้านในได้นะคะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ จะไม่มีกระจกอยู่ตรงนี้เนาะลายผลิตภัณฑ์ของตัว shimmer นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนสีของตลับนะคะ เขาจะอิงจากสีของ บลัชออน ด้านในนะ ถ้าเกิดว่าเป็น บลัชออน สีส้ม ตลับก็จะสีส้มแบบนี้นะคะ เขาทำออกมาให้เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าทำออกมาแบบนี้แล้วก็ดูง่ายนะคะ เราจะได้รู้ไงว่าเอ้ยเราจะทาสีไหนอะไรเงี้ย เวลาเลือกหยิบเลือกจะใช้มันก็ง่ายเนาะ และตัวหนึ่งที่ออกมาคู่กันกับ บลัชออน คอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือเจ้าแปรงตัวนี้เลยค่ะ นี่เลย ก็เป็นแปรงปัด บลัชออน นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาปัดตามสีที่เขาแนะนำเป็นสียอดฮิตนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 6 เฉดสี สี matte นะคะ เขาแนะนำเบอร์นี้เลยค่ะ 51 56 นะคะ แล้วก็ 58 ส่วนสี shimmer ที่ทางแบรนด์แนะนำนะคะ เลขที่ออกได้แก่ S74 S76 และ S79 อ่ะมีใครบิงโกไหมคะตรงนี้มีใครบิงโกไหมคะเอาไม่ใช่สำหรับใครที่แบบอุ๊ยเห็นแล้วตาลายมีหลายสีจังเลยเพราะเขามีทั้งหมดด้วยกันถึง18 เฉดสีใช่ไหมบางทีเลือกไม่ถูกทำใจไม่ได้อยากได้ไปซะหมดเลยเขาก็แนะนำว่าให้ลองเลือกตามเฉดสีนี้ดูก่อนอื่นขออนุญาตเลยปัดไม่หมดจริงๆ18 สีน่าจะช้ำเมาได้นะคะมาปัดให้ดูกันพองามละกันเนาะ <coughs> ก่อนจะลบแก้มนะคะบอกก่อนว่าสีที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะก็คือเบอร์ S73 นะคะเบอร์ S73 นะคะซึ่งปัดออกมาแล้วนะคะก็จะได้ แก้มเงาเงาสีประมาณนี้นะคะนี่เลยนะคะมันเป็น shimmer เนาะอันนี้ก็เป็นอีกโทนสีหนึ่งที่เราชอบเลยนะคะมันแบบออกแนวแบบน้ำตาลแดงๆนะคะมาดูสีแรกก่อนเลยนะคะเราจะปัดสีเบอร์ S74 นะคะชื่อสีว่า No Drama นะคะปัดออกมาที่แก้มแล้วก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ คือ pigment <laughs> ชัดมากเลยนะทุกคน149อ่ะ ดีเกินราคาไปหน่อยอ่ะดีกว่าที่คีดีกว่าที่คีสแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเงาเงานะคะก็ปัดไฮไลท์ทับเพิ่มมาอีกนะคะมันก็จะเพิ่มแบบมิติแล้วก็ความเงาดีหน้าเด้งอ่ะเดี๋ยวเราจะทาคู่กับลิปมินินะคะเราจะใช้สีเบอร์ 21 นะคะ Boys Talk มาดูสีเบอร์ถัดไปกันดีกว่านะคะก็คือสีเบอร์ S76 อันนี้เนี่ยจะเป็นโทนออกแนวสีส้มๆนะคะสำหรับรุ่น shimmer ของ Blush On รุ่นนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็น shimmer ที่ไม่ทำให้รูขุมขนกว้างด้วยนะมันเป็นแบบ shimmer ละเอียดแบบเงาๆนะคะไม่ใช่ shimmer ที่แบบมีเกล็ดหรือมีอะไรอย่างเงี้ยฉันปัดหนักมากอะคลิปเนี้ยเพราะว่าฉันอยากให้ทุกคนเห็นสีมันชัดๆไงไม่ตามใจตัวเองเลยสีสวยมาก สีลิปนะคะเปลี่ยนอีกเราจะใช้รุ่นลิปแกลมของ 4u2 นะคะจะเป็นลิปอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่จะเป็นแนวฉ่ำๆนะคะปากฉ่ำๆปากวาวอะไรอย่างงี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ เลิศอะ เอาล่ะมาดูอีกสีหนึ่งนะคะเป็นสีที่แนะนำของทางแบรนด์นะคะยังอยู่ที่ shimmer นะคะนั่นก็คือสี S79 นั่นเองนะคะสีนี้เนี่ยจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเนาะมาดูกันดีกว่าว่าปัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง เมื่อกี้ต้องใช้แปรงของทางแบรนด์แล้วรู้สึกว่า แต่ว่าตรงเนี้ยมันแบบยาวไปอ่ะแล้วพอปัดอ่ะมันเหมือนแบบทำให้การควบคุมแปรงอ่ะมันยาก แปรงมันยาวแล้วมันก็เหมือนแบบบางอ่ะเนาะแล้วมันทำให้แบบเหมือนสี บลัชออน มันฟุ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะคะหรือว่าไม่ชินก็ไม่รู้อันนี้ก็สวย S79 นะคะ ชื่อสีว่า Slow Flow นะคะเฮ้ยเราชอบอันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่เราใช้อยู่บ่อยๆแล้วปกติเราอ่ะไม่ได้ใช้แบบ shimmer มากสักเท่าไหร่นักเราชอบแบบ matte มากกว่าแต่อันนี้ก็คือเปิดใจลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบทั้งสีชอบทั้ง texture ชอบทั้งเนื้อนะคะเลิศ มาดูเนื้อ matte กันบ้างดีกว่านะคะ สีต่อไปที่เราจะทานะคะ ก็คือสีเบอร์ M51 สี Marry Me นะคะ จะเป็นออกแนวสี nude nude นะ สีน่ารักมากเลย ดีทุกคนอันนี้ก็สวยอะ สวยดี สีถัดไปนะคะคือสีเบอร์ M56 นะคะ จะออกแนวโทนเหมือนแบบโทนกุหลาบแดงๆนะคะ แต่ว่าก็มีความอมชมพูแบบนิดนึงอย่างนี้สีนี้ก็คือจะเข้มขึ้นมากว่าเบอร์เมื่อกี้หน่อยนึงนะคะ อันนี้เหมือนตากแดดมาแดงมาก คือ pigment มันแน่นมากนะคะทุกคน ถ้าใครมือหนักก็เบาๆลงมาหน่อย เช่นนี่ก็คือหนักมากนะคะ แล้วสีมันก็แบบแดงอีก pigment แดงอีกมันก็ยิ่งแบบอู้แดงเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ว่าถามว่าแคร์ไหมก็คือ I don't care Boston I don't care you easy และสีสุดท้ายเราจะทาในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะสีเบอร์ 58 นะคะ ชื่อสีว่า Red Wall นะคะซึ่งเป็นสีแดงแบบ แดงก่ำนะคะ แดงฉ่ำเลยนะคะจุ๊บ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 ก็จะลองปัดไปดู อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีลิปซะหน่อยให้เข้ากันนะคะ มันมาโทนแดงแล้วอะสีลิปนะคะเราจะใช้สีเบอร์ 20 นะคะ Kiss the Red อันนี้นะคะเราก็จะใช้ทาเป็นแบบฟุ้งๆนะคะ นี่เลย มันก็จะดูแบบ Korea พูดเลยว่าวันนี้ประทับใจเจ้า บลัชออน ตัวใหม่อันนี้มากๆ คือนอกจากแพคเกจจิ้งเขาจะสวยแล้วเนี่ย ราคาก็ดี 149 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะ ตอนนี้เขามีขายที่ eveandboy ทุกสาขานะคะ แล้วก็มีทางออนไลน์นะคะ เข้าไปเลย Facebook IG 4u2 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่แนะนำนะคะ เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ดีจริงๆ แต่สำหรับดาวเนี่ยก็คือรู้สึกว่าถูกถูกคอมันดีไปหมดเลยค่ะคุณค่ะเอาจริงๆวันนี้ที่ลองก็คือชอบหมดเลยทุกสี เป็นคลิปที่เลือกไม่ได้ขอไม่เลือกแล้วกัน ขอให้คนดูเลือกแล้วกัน อยากจะป้ายยาให้กับคนที่กำลังคิดจะซื้อสีไหนกันมากที่สุด แนะนำกันมาที่ใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ครั้งหน้าคลิปหน้าจะมาแกะแล้วลองเลยให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ บ๊ายบาย